สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure นะครับ วันนี้เราเอ่อมาพาผ่านด่านไฟบิสนะครับ ก็เป็นในส่วนบอส อาร์ เอ็กซ์ เจ้าหุ่นยนต์ตัวมหาอันตรายเลยนะ แล้วก็ในส่วนพี่วัวแดงนะ พี่วัวแดงนะครับ เพราะว่าพี่วัวแดงจะสามารถใช้สถานะเบรกได้ ทำให้เราไม่สามารถใช้ skill Lord ได้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวฆ่าวิสาแต่จะมีวิธีปราบนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนการเล่นการปราบบอสเลยแล้วกันนะครับก่อนขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยครับ ลืม วันนี้มีโค้ดนะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะลืมใส่ตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะอ่าต่อไปเป็นในส่วน skill หมีเซตตามนี้นะครับ วิชาหมีเซตตามนี้เลยมันจะขัดบอสเป๊ะเลย แล้วต่อไปในส่วนเอ่อ Crusader ตัวแบกนะครับอันนี้ใช้คำว่าตัวแบกเลยไม่มีนายก็คงไม่ผ่านเหมือนเดิมอะ <laughs> ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามแล้วไม่ผ่านจริงก็คือต้องต้องให้ smite อาจต้องคีย์นิดนึงนะครับตะกี้ Ranger นะแล้วก็เป็นในส่วนพระมีเซตตามนี้เลยประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ damage ไม่พออาจจะต้องแบบหลายรอบให้ Crusader มันคีย์จาก skill smite นะครับ หรือไม่อาจจะแบบไปเล่นโหมดเออเครื่องบินเหาะโหมดเครื่องบินเหาะนะครับ ก็ไปเก็บแต้มอัพกิลเอ่อ skill smite บวกให้เลเวลเยอะๆอ่ะตอนนี้ status นะครับ skill Wizard นี่ Crusader นะครับ อันนี้ Ranger นะครับ อันนี้ Priest นะครับอ่ะเผื่อช่วยผู้เล่นได้แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตีบอสกันเลยดีกว่า มาเลยเจ้าบอสแกนดั้มอ่ะมาถึงเราก็จะ ice wall ก่อนเลยครับว่ามันจะขัดพอดีเลย ถ้าเพื่อนๆเซตตามหมีเนี่ยบอสจะไม่ได้ขยับเลยครับ คือมันต้องขัดเป๊ะนะตัวเนี้ย ถ้าขัดไม่เป๊ะก็โดน skill ทีเดียวตาย และแน่นอนครับพระเอกของเรื่องนี้ก็คือ Crusader นี่เอง เอาไป buff life ก่อนครับ แล้วก็ smite บวกเออยังไงก็ได้ ขอให้ Crusader smite สองทีตายทุกตัวครับ แค่นั้นเอง ถ้า damage ไม่พอก็อาจจะแบบต้องพึ่งโชคนิดนึงนะ ต้องทำแบบ smite ติดคีย์สักสองทีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาผ่านเอ่อ monster ใน map นี้นะครับ ก็จะมีตึงๆคือพี่วัวแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกคนแคะมันถือค้อนสองอันอะสองตัวอันนี้ก็กวนนะครับคือแบบนี้ค่อนข้างกวนมากนะเอเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเอ่อตัวแรกคือพี่วัวนะครับ มีเซตตามนี้เลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนครับ คืออันนี้ต้องบอกว่าถ้าพี่วัวเนี่ยเราเอา skill Lord ลงไม่ได้ครับ มันจะเบรก ก็แนะนำให้เอา skill อย่างนี้ลงดีกว่าครับ ผ่านง่ายกว่า ก็เป็นเออแล้ว เจ้าพี่พี่วัวแดงเนี่ย แกจะเป็นธาตุไฟด้วยนะครับ ถ้าเราเอาธาตุน้ำแข็งยิงก็ผ่านง่ายประมาณนี้นะครับ ต่อไปในส่วน Crusader Crusader นี่อันนี้มีเอาแค่นี้เลยครับ ผ่านได้ทุก content เลยเนี่ยทุกตัวเลย ส่วนใหญ่ด่านนี้มีใช้แค่นี้ผ่านหมด ต่อไปจะเป็นส่วน Ranger นะครับ แล้วก็ต่อต่อไปก็คือพระพระก็เอาแค่นี้ครับ จบแล้ว ลุยกันเลยดีกว่าครับ นี่ เจ้า Furios มีลอสนะครับ พี่ควายนี่เอง นะเราจะเอาเห็นปะ Storm Gust จะไม่โดนเบรกครับ ถ้าเกิดใช้หลอดโดนเบรก เพราะส่วนใหญ่คนที่เขาติดเห็นไหม หมอบหรือสลายเลย ส่วนใหญ่ที่ไม่ผ่านมักจะเกิดขึ้นมาจากปัญหาคือเอ่อนักเวทตัวหลักเพื่อนๆไปใช้หลอดครับ มันไม่ยิงยิงยิงไม่ออกอ่ะ ยิงแล้วด้านประมาณนี้นะครับ เออนะ คือหลอดอ่ะสามารถเอามาเซตยิงได้ทุกตัวครับ ยกเว้นไอโครงกระดูกวันเดอร์เอ้ยยกเว้นไอพี่วัวแดงตัวเดียวนะครับ นี่ตัวอื่นมีก็เซตแค่นี้แหละยิงได้หมดเลย ตัวอื่นเราก็เอา skill Lord กลับมานะครับ พี่วันเดอร์นี่ครับหลอดหลอดไปก่อนเลยเปี้ยงไปเจ็ดแสนก่อนเลยครับ ทุบกระบาล กอเลโดมิเนียนเออ ส่วนใหญ่ติดเกาะ ปึ๊กโอ้โหโดนไปสองล้านไปสวรรค์ยังไม่สมัครใจนะครับ โอ้เกมนี้มันขายจังเลยเฮ้ย สายฟรีเริ่ม สายฟรีเติมน้อยเริ่มแบบ <laughs> เริ่มหวั่นไหวแล้วนะ อ่ะต่อไปเป็นส่วนพี่มาร์กนะครับ พี่มาร์กนี่เราก็เปิดยิงอัดได้เลยครับฆ่าไปได้เลยไม่มีอะไรเลยครับ มีมีมีใช้เออเซตเดียวกันหมดเลยนะไอสามตัวละครน่ะพี่มาร์คพี่วันเดอร์ เออคนแคปก็จะมีอยู่สองตัวมีอยู่สองชื่อนะครับส่วนถ้าเกิดสมมติเราไปเจอพี่วัวแดงก็แค่เปลี่ยน skill เอาหลอดออกแค่นั้นเองแล้วก็เอาน้ำแข็งขึ้นหลักๆแค่นี้เอง มูทันฟิตมีเซตตามนี้นะนี่เซตตามนี้เราอย่าไปเปิด skill หลอดเออเลขหนึ่งครับเริ่มมามันจะ stun หมู่นะครับประมาณนี้นะ อันนี้ Crusader แล้วก็เป็นในส่วน Ranger นะครับแล้วก็พระตามนี้ครับ อ่าเรียบร้อยครับ จบไปในส่วนเจ้า Mutant Fish นะครับ เอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Ragnarok Idle Adventure ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ คือหมีจะบอกบอกว่าเออแร็กเนี่ยหมีจะพยายามลงวันละ map วันละ map นะ เพราะว่าคือหมีไม่มีเวลามานั่งกด เล่นเกมเดียวไง คือตอนนี้หมีรับงานอยู่ตอนนี้คือประมาณ สิบ เกมบวก คือหมีก็ต้องไปทำเกมอื่นด้วยถูกไหมครับ เพราะว่าเขาก็จ้างงานประมาณนี้นะ ถ้าเกิดสมมติหมีเล่นเกมเดียวป่านนี้โอ้โห คงไปถึงไหนแล้ว อันนี้พูดจริงๆนะ อันนี้อันอันนี้คือเล่นอยู่ สิบ เกมบวก คือมันต้องแบ่งความสามารถการเล่นเพื่อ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 นนึกภาพออกไหม เราก็ต้องแบ่งเกมนี้หนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อสิบ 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 ถ้าเล่นเกมเดียวมันก็สิบ สิบไงถูกไหมมันก็หมีก็จะเล่นได้ดีกว่านี้เยอะมาก เอ่ออีกสำคัญอีกข้อนึงคือหมีไม่ได้เป็นสายเติมด้วย มันก็ต้องแบบค่อยๆเขาเรียกว่าไงนะ ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปอ่ะพยายาม คืออันนี้อันนี้บอกก่อนเลยนะ สายฟรีกับเติมสายเติมน้อยกับสายเติมเยอะมันจะแตกต่างกันเลยครับ ตรงนี้ว่าสายเติมเยอะเนี่ย damage เขาจะล้นๆอยู่แล้ว แบบ skill ทีสามล้านห้าล้านมันยิงสองทีตายหมดอยู่แล้วอะแต่คือถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยมันต้องขัดบอสเป๊ะ มันต้องทำลายโล่ มันต้องแบบเล่นเทคนิคกว่าเยอะอะเออเพื่อนๆนึกภาพออกไหมมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ อยากให้หมีช่วยอะไรเกี่ยวกับเออ Ragnarok Idle ก็มาพิมพ์ใต้คอมคืออย่างที่บอกใครขออะไรหมีทำให้หมดหมีเป็นงี้ทุกเกมนะ ตั้งแต่กันดั้ม Seven Knights ทู Ni no Kuni หรืออะไรก็แล้วแต่แต่แต่คืออ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ